สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เรามี วันนี้เราจะมาสำรวจชีวิตและปัญญาของสตรีท่านหนึ่งครับ ที่มีความสำคัญมากๆในพระพุทธศาสนา
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของพระเขมาเถรีนะคะ ท่านเป็นผู้ที่ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องเลยว่าเป็นเลิศด้านปัญญาในหมู่ภิกษุณี
ครับผม
และที่สำคัญมากๆ คือท่านดำรงตำแหน่งอัครสาวิกาเบื้องขวา
โอ้โห ตำแหน่งสูงสุดเลยนะครับ เทียบเท่ากับพระสารีบุตรฝ่ายพระภิกษุสงฆ์เลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็สะท้อนความสำคัญของท่านได้ชัดเจนมาก
ครับสำหรับข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายๆที่นะครับ ทั้งประวัติบทความข้อธรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับท่าน เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจประวัติความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะคุณธรรมด้านปัญญาของท่านที่แบบลึกซึ้งมากจนได้รับการยกย่องขนาดนี้
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ จากจุดเริ่มต้นที่แบบหลงไหลในความงามมากๆ เนี่ย ท่านก้าวสู่เส้นทางธรรมแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดได้ยังไง
ครับ แล้วก็บทบาทสำคัญของท่านด้วยในฐานะอัครสาวิกา
ค่ะ ผู้เปี่ยมปัญญา
งั้นเรามาเริ่มที่พื้นเพของท่านก่อนเลยนะครับ พระ KhemaTheri เนี่ย ก่อนบวชท่านคือเจ้าหญิงเขมา
ค่ะ
ประสูติในราชวงศ์กษัตริย์กรุงสาคละแคว้นมัททะ ชื่อเขมานี่ก็เพราะว่าผิวพรรณผุดผ่องเหมือนทองคำเลย
คือท่านงามมากจริงๆค่ะ เป็นที่เลื่องลือเลยจนได้อภิเษกสมรส เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งแคว้นมคธ กรุงราชคฤห์
ตำแหน่งสูงส่งมาก
สูงส่งมากค่ะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือ ท่านแบบภูมิใจแล้วก็ยึดติดในรูปสมบัติในความสวยความงามของตัวเองมากๆเลยค่ะ
ซึ่งไอ้ความยึดติดในรูปกายภายนอกนี้เองที่เหมือนเป็นกำแพงทำให้ท่านไม่กล้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าตอนแรกๆใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะท่านรู้มาว่าพระพุทธเจ้ามักจะสอนเรื่องความไม่เที่ยง ความไม่งามของร่างกาย
ครับ
คือชี้ให้เห็นโทษของการยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรพวกนี้ค่ะ พระนางเขมาก็เลย กังวลกลัวว่าจะถูกตำหนิเรื่องความงามที่ท่านภูมิใจนักหนา ก็เลยเลี่ยงมาตลอด
แต่พระสวามีท่านพระเจ้าพิมพิสารนี่ท่านเป็นพระโสดาบันแล้วก็เป็นอุปถากคนสำคัญด้วย
ค่ะ
ก็ย่อมอยากให้พระมเหสีได้ฟังธรรมแน่ๆพระองค์ทำยังไงครับ
พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงคิดว่า เอ๊ะ การที่อัครมเหสีไม่เคยไปเฝ้าพระศาสดาเลยเนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ครับ
ท่านก็เลยวางแผนแบบว่าแยบยลเหมือนกันนะคะ คือจ้างกวี ให้แต่งเพลง บรรยายความงาม ความน่ารื่นรมของวัดเวฬุวันที่พระองค์สร้างถวาย
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ให้คนไปขับร้องเพลงนั้นให้พระนางได้ยิน
ใส่ความงามล่อความงามเนี่ยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ได้พ้นนะคะ พระนางเขมาพอได้ฟังเพลงพรรณนาความงามวัดเวฬุวันก็ สนใจ อยากจะไปเห็นด้วยตาตัวเอง
ครับ
ก็เลยไปทูลขออนุญาตพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งพระองค์ก็อนุญาต แต่ว่ามีแอบกำชับราชบุรุษที่ตามเสด็จด้วยนะคะว่าถ้าพระนางชมสวนเสร็จแล้ว
นำชับว่า
แบบว่าทำท่าจะไม่อยากไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ให้เชิญเสด็จไปให้ได้เลย
โห เหมือนกึ่งกึ่งบังคับนิด ๆ เลยนะครับ แต่ก็คงมาจากความหวังดีจริง
ค่ะ ค่ะ ก็คงเป็นความปรารถนาดีมาก ๆ ที่อยากให้พระมเหสีได้พบทางสว่างจริง ๆ นะคะ
ๆ อาจจะเรียกว่าเป็นกุศโลบายก็ได้นะครับ ที่เข้าใจธรรมชาติของพระนางเขมาว่าต้องใช้สิ่งที่ท่านสนใจนำไปก่อน
ใช่ค่ะ เป็นการเข้าใจธรรมชาติของท่านดี แล้วค่อยนำไปสู่เป้าหมายคือการได้ฟังธรรม ก็สะท้อนพระปรีชาของพระเจ้าพิมพิสารด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วเหตุการณ์สำคัญก็มาถึงตอนที่พระนางเสด็จไปถึงวัดเวฬุวัน แล้วก็ถูกเชิญไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจนได้
ค่ะ ณ วินาทีนั้นเลย พระพุทธองค์ท่านทรงทราบวาระจิต ความยึดมั่นในรูปโฉมของพระนางดีอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยทรงเลือกใช้วิธีสอนที่แบบเฉพาะเจาะจงมากๆ แล้วก็ทรงพลังมาก
คือทรงเนรมิตภาพสตรีที่สวยมากๆมากๆขึ้นมา ยืนพัดอยู่ข้างหลังพระองค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สวยชนิดที่แบบยิ่งกว่านางฟ้าอีก พระนางเขมาพอเห็นสตรีเนรมิตเท่านั้นล่ะค่ะ
เป็นไงครับ
ตะลึงเลยค่ะ แบบงามมากจริง ๆ เปรียบเทียบตัวเองว่า โอ้โห เรานี่เหมือนนางกาเลยนะ เทียบกับนางหงส์นั่น
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ ความภูมิใจในรูปโฉมตัวเองที่เคยมีมาตลอด มันก็เริ่มสั่นคลอนเป็นครั้งแรกเลยค่ะ เมื่อเจอความงามที่เหนือกว่ามากๆ
นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตพระนางจริง ๆ คือสิ่งที่เกิดต่อจากนั้น
ใช่ค่ะ อันนั้นสำคัญมาก คือขณะที่พระนางกำลังเพ่งมองสตรีผู้งามเลิศนั้นน่ะ แบบว่าตาไม่กระพริบเลย
ครับ
พระพุทธองค์ก็ทรงบันดาลให้ภาพนิมิตนั้นน่ะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ต่อหน้าต่อตาเลย
เปลี่ยนไปยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
จากหญิงสาวแรกรุ่น สวยมากๆ ก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นวัยกลางคน
อืม
แล้วก็เข้าสู่วัยชรา ผมเริ่มขาว ฟันเริ่มหลุด หนังก็เหี่ยวเยี่ยวย่นย่น หลังเริ่มค่อมลงลง
โห
จนในที่สุด สตรีเนรมิตคนนั้นก็แก่งอมเลยค่ะ ทรุดโทรมแล้วก็ล้มลง สิ้นใจ กลายไปเหมือนซากศพไปต่อหน้า พร้อมกับพัดที่ถืออยู่
โห เป็นภาพที่ต้องบอกว่าแรงแล้วก็ตรงไปตรงมามากๆนะครับ
เป็นการแสดงให้เห็นถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่บอกเล่าแต่ทำให้เห็นเลย
เห็นภาพอนาคตของความงามนั้น
ใช่ค่ะ รวมถึงอนาคตของพระนางเองด้วย
แล้วตอนนั้นพระนางเขมาเป็นยังไงบ้างครับ พอเห็นภาพนั้น
มันเหมือนเป็น personalized shock เลยนะคะ คือกระทบใจอย่างจังเลย
อืม
พระนางเกิดปัญญาพิจารณาขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่า
ครับ
โอ้โห ร่างกายที่สวยขนาดนี้ยังต้องเสื่อมสลายไปแบบนี้เลยเหรอ แม้แต่ร่างกายของเราเองก็ต้องเป็นไปอย่างเดียวกันแน่ๆ
หนีไม่พ้นเลยนะครับ
จุดเปลี่ยนเลยนะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ
ความยึดมั่นถือมั่นในความงามที่เคยเป็นเหมือนแก่นสารชีวิตของท่าน มันพังทลายลงตรงนั้นเลย
เป็นวินาทีแห่งการตื่นรู้จริงๆ ปัญญาเกิดเห็นความจริงตามที่มันเป็น
ใช่ค่ะ แล้วขณะที่พระนางกำลังพิจารณาความจริงข้อนั้นอยู่นะคะ พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมเทศนาสั้นๆ แต่ทรงพลังมาก ตอกย้ำเข้าไปอีก
ครับ
ท่านตรัสว่าอะไรครับ ใจความประมาณว่า คนที่ถูกราคะย้อมใจเนี่ย ก็เหมือนแมงมุมที่ติดใยที่ตัวเองสร้างขึ้นมา แต่ถ้าใครตัดกระแสตัณหานั้นได้ ไม่มีความอาลัยละกามสุขได้ ก็จะออกบวชพ้นจากทุกข์ไปได้อะไรทำนองนี้ค่ะ
แล้วผลจากการเห็นภาพนิมิตและได้ฟังธรรมในตอนนั้น
พระนางเขมาก็บรรลุธรรมขั้นสูงสุดเลยค่ะ คือบรรลุเป็นพระอรหันต์
โอ้โห
พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ4ด้วยนะคะ คือแตกฉานในเรื่องอรรถธรรม นิรุตติ ปฏิภาณ ซึ่งความแตกฉานพวกนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการสอนธรรมของท่านต่อไป
สุดยอดมากครับ บรรลุธรรมขณะที่ยังเป็นคฤหัสถ์ยืนอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็น่าทึ่งมาก แต่ก็เป็นไปตามหลักการนะคะว่า สภาวะของฆราวาสเนี่ยมันรองรับคุณธรรมระดับพระอรหันต์ได้ไม่นาน
ครับผม
ก็จะมีทางเลือกว่าต้องปรินิพพานในเวลานั้นเลย หรือว่าต้องรีบออกบวช
ซึ่งพระนางเขมาก็ทรงเลือกที่จะบวช
ใช่ค่ะ เพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทำประโยชน์ให้พระศาสนาให้ผู้อื่นต่อไป
ท่านก็เลยกลับไปทูลลาพระเจ้าพิมพิสาร
ค่ะ พอกลับไปพระเจ้าพิมพิสารซึ่งท่านเป็นพระอริยบุคคลอยู่แล้ว พอเห็นอาการสำรวมกิริยาเปลี่ยนไป ใบหน้าผ่องใสยิ่งกว่าเดิมก็ทราบได้ทันทีเลยค่ะว่า โอ้โห พระมเหสีได้บรรลุธรรมวิเศษแล้วแน่ๆ
ท่านก็อนุโมทนา
อนุโมทนายินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็จัดพิธีอุปสมบทให้อย่างสมพระเกียรติเลย พอท่านบวชแล้วก็มีนามว่าพระเขมาเถรีนี่แหละค่ะ
ครับและหลังจากนั้นไม่นานท่านก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากพระพุทธเจ้า
ด้วยพระปัญญาที่ล้ำเลิศจริงๆนะคะ ที่ทำให้บรรลุธรรมได้รวดเร็วลึกซึ้งขนาดนั้น พระพุทธองค์ก็เลยทรงสถาปนาพระเขมาเถรีให้เป็นเอตทัคคะ
ครับผู้เป็นเลิศ
ค่ะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีปัญญามาก หรือมหาปัญญานั่นเองค่ะ
ไม่ใช่แค่เอตทัคคะด้านปัญญานะครับยังทรงแต่งตั้งให้เป็นอัครสาวิกาฝ่ายขวาด้วย
ใช่ค่ะ ตำแหน่งสูงสุดฝ่ายหญิงเลย เทียบเท่าพระสารีบุตรฝ่ายชาย แสดงว่าบทบาทและปัญญาของท่านนี่คือสำคัญมากจริงๆ
คำว่าปัญญามากในที่นี้ไม่ใช่แค่ฉลาดทั่วไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่ความฉลาดแบบโลกโลกค่ะ แต่หมายถึงปัญญาที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้เลย ความสามารถในการวิเคราะห์เหตุผล เข้าใจสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ลึกซึ้งมากๆ ซึ่งปัญญานี่แหละค่ะที่ทำให้ท่านคลายความยึดจิตในรูปได้ แล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการสอนธรรมะให้คนอื่นด้วย
นอกจากเรื่องปัญญาแล้ว มีคุณสมบัติเด่นๆ อย่างอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้ท่านโดดเด่นมาก
ที่เห็นชัดๆเลยก็คือความเป็นผู้มีเหตุผลนะคะอย่างตอนที่ท่านพิจารณาความไม่เที่ยงของร่างกาย ก็เป็นไปอย่างมีระบบมีขั้นตอน
ๆ ครับ
แล้วก็อีกอย่างที่เด่นมากๆเลยคือปฏิภาณไหวพริบค่ะ ในการสื่อสารธรรมะ
ปฏิภาณไหวพริบ
ใช่ค่ะ มีเรื่องเล่าตอนที่ท่านสนทนาธรรมกับพระเจ้าปเสนทิโกศล อันนี้แสดงคุณสมบัติข้อนี้ได้ชัดเจนมาก
เหตุการณ์นั้นเป็นยังไงครับ
คือพระเจ้าปเสนทิโกศลท่านสงสัยเกี่ยวกับสภาวะหลังปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก เข้าใจยากมากๆ เป็นเรื่องอจินไตย
ครับ ลึกซึ้ง
ค่ะ แต่พระเขมาเถรีสามารถอธิบายได้ชัดเจนมาก โดยใช้อุปมาอุปไมยที่แบบแยบคายสุด
ท่านเปรียบเทียบกับอะไรครับ
ๆ ท่านเปรียบเทียบกับการนับเม็ดทรายในมหาสมุทรหรือการตวงน้ำในมหาสมุทรอะค่ะ
อ๋อ
มาก
เป็นการใช้ปฏิภาณแก้ปัญหาอธิบายเรื่องยากให้ง่าย ได้น่าทึ่งจริง ๆ ครับ นอกจากนี้เหมือนจะมีบางแหล่งบอกว่าท่านมีความสามารถพิเศษอื่น ๆ ด้วย พวกอภิญญาหรือวิชาต่าง
ก็มีกล่าวถึงค่ะ เช่น ความสามารถระลึกชาติได้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือการรู้วาระจิตคนอื่น เจโตปริยญาณ หูทิพตาทิพ ทิพโสตทิพจักขุอะไรพวกนี้ค่ะ
ๆ ครับ
แต่ทั้งหมดนั้นจริง ๆ แล้วก็เหมือนเป็นผลพลอยได้จากการปฏิบัตินะคะ ญาณที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เป็นพระอรหันต์ได้จริง ๆ ก็คืออาสวัคยญาณ คือญาณที่ทำลายกิเลสให้หมดไป
ซึ่งก็ต้องอาศัยปัญญาเป็นพื้นฐาน
ถูกต้องค่ะ ปัญญาคือพื้นฐานสำคัญที่สุด พระพุทธองค์ก็เลยทรงยกย่องความเป็นเลิศด้านปัญญาเป็นหลักค่ะ
ครับ แล้วในฐานะที่ท่านเป็นอัครสาวิกาเบื้องขวา มีปัญญามากขนาดนี้ ท่านมีบทบาทสำคัญยังไงบ้างครับ ในการช่วยเผยแผ่พระศาสนา
ท่านเป็นกำลังสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะในการสอนธรรมะให้กับกลุ่มภิกษุณี อุบาสิกา แล้วก็สตรีทั่วไป
อืม
คือปัญญาและปฏิภาณของท่านเนี่ยทำให้สามารถอธิบายธรรมะที่ลึกซึ้ง ให้มันเข้าใจง่ายขึ้น เหมาะกับจริตอัธยาศัยของผู้ฟังที่หลากหลาย
ครับ เหมือนเป็นแสงสว่างนำทาง
ใช่ค่ะ เป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้หญิงจำนวนมาก ได้เข้าถึงธรรมะ แล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเหมาะสม
สรุปแล้วการเดินทางของพระเขมาเถรีนี่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆนะครับ จากจุดที่แบบยึดมั่นในความงามภายนอกสุดๆเลย กลายมาเป็นผู้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดด้วยปัญญา แล้วก็เป็นกำลังหลักของพระศาสนาได้
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่า ไม่ว่าเราจะเคยยึดติดกับอะไรมากๆแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราได้เจริญปัญญาจนเห็นสิ่งนั้นตามเป็นความจริงแล้วเนี่ย เราก็สามารถคลายความยึดติดนั้น แล้วก็ปล่อยวางได้
ครับ
แล้วปัญญาเนี่ยแหละค่ะ คือเครื่องมือสำคัญจริง ๆ ในการดับทุกข์
เรื่องนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของผู้หญิงในทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับว่าสามารถเข้าถึงธรรมะขั้นสูงสุด แล้วก็มีบทบาทสำคัญมากๆได้เหมือนกัน
แน่นอนค่ะ คุณธรรมที่โดดเด่นของท่านนะคะ ทั้งเรื่องปัญญา การใช้เหตุผล ปฏิภาณไหวพริบเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าศึกษามากๆ แล้วก็นำมาปรับใช้ได้จริง
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียวนะคะ แต่มาจากการฝึกฝน การพิจารณาใคร่ครวญความจริงอยู่เสมอๆ
ครับผมก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ให้ทั้งข้อคิดแล้วก็แรงบันดาลใจมากๆเลยครับ ทิ้งท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากให้ไปขบคิดกันต่อไหมครับ
อาจจะลองพิจารณาดูก็ได้ค่ะว่า เรื่องของพระเขมาเถรี ที่ท่านสามารถปล่อยวางสิ่งที่เคยยึดมั่นมากๆ อย่างความงามได้ด้วยปัญญาเนี่ย มันสอนอะไรเราได้บ้าง
ครับ
ในชีวิตของเราตอนนี้ มีอะไรที่เรากำลังยึดมั่นถือมั่นอยู่มากๆบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความคิดความเชื่อบางอย่าง
อืม
แล้วปัญญาหรือการหันกลับมามองสิ่งนั้นตามความเป็นจริงเนี่ย จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็ค่อยๆ คลายความยึดติดนั้นลง เพื่อจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริงข้างในได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากๆเลยครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เกี่ยวกับพระเถรีองค์อื่น ๆ หรือหลักธรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาปัญญา วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของพระเขมาเถรี อัครสาวิกาเบื้องขวา ผู้เลิศทางปัญญากันอย่างเข้มข้นมากๆแล้ว
ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายความคิดให้กับทุกท่านนะครับ